Toys on lease too, uh. Made your whole year in a week too, yeah. Main bitch out of your league too, uh. Side bitch out of your league too. So when you need a centerpiece, twenty racks a table come from ebony. Cut that ivory into skinny pieces, then she clean up with her face, but I love my baby.
สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลนะคะ ทีมงานประเสริฐผลยูสคาร์สาขาร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะน้องตาลมาส่งมอบรถอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะอำเภอเลิงนกทานะคะ เคสนี้นะคะ นี่เลย Isuzu D-Max Blue Power ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลย อยากบอกว่ารถสวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ เพราะว่าเคสเนี้ยก็คือคุณลูกค้าทำการตรวจเครดิตทำสัญญากับเราก่อน
ครับผม
แล้วเราสั่งซื้อรถให้ลูกค้าตามสเปคที่คุณลูกค้าอยากได้เลยอ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์การให้บริการนะคะ เบื้องต้นเนี่ยคุณลูกค้าติดต่อซื้อรถกับเราทางไหนคะ
ได้ครับ อ่า เห็นทางเพจ เฟซบุ๊กครับ ก็เลยเห็นรถมาโชว์ ผมก็เลยทักเซลส์ไปครับ เซลส์ก็ตอบมาเร็วมากเลยครับ ดีมากเลยครับ
ค่ะ ก็คือติดต่อมาทางแฟนเพจประเสริฐผลนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้พอเราคุยรายละเอียดกันนะคะ ก็ทำการตรวจเครดิตคุณลูกค้าทำสัญญาก่อนนะคะ
อืม
แล้วทีนี้เราก็สั่งซื้อรถคันนี้เลย เพราะว่าคุณลูกค้าเป็นคนแจ้งเราใช่ไหมคะว่าอยากได้รุ่นไหนประมาณ
ใช่ครับ ก็คือเราสามารถแจ้งเซลส์ได้เลยว่าอยากได้สเปกนี้ รถปีไหน พ.ศ. ไหน สามารถที่แจ้งปุ๊บ แล้วเซลส์ก็จะ อ่า ทำการไปสั่งซื้อตามสเปกที่เราต้องการให้เลยครับประมาณนี้
วันนี้คุณลูกค้าพอใจไหมคะกับรถเรา
พอใจมากครับ สภาพสวยมากเลย ดู ๆ แล้วก็น่าจะใหม่กว่าคันแรกอีกนะ
อ๋อ
<chuckles> ใช่ครับ
โอเคค่ะ ค่ะ เบื้องต้นนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากรับรถง่ายๆแบบนี้หรือว่ากำลังมองหารถมือสองคิดจะซื้อรถคิดถึงเซลล์ลูกตาลทีมงานประเสริฐผลยูสคาร์ร้อยเอ็ดนะคะ ศูนย์หกสี่เก้าสี่เจ็ดศูนย์เก้าเก้าสี่ ยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ส่งมอบรถต่อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะ